น้องๆครับน้องๆเห็นไอ้หมีตัวนี้ไหม คือเจ้าตัวเนี่ยมันไม่ใช่ฆาตกรตัวใหม่หรือว่าอะไรครับแต่ว่านี่คือ The Trapper skin ใหม่นะครับซึ่งเป็นแบบ skin ที่ผมรอคอยมานานมากกว่า 7-8 ปีแล้วครับสำหรับ skin แบบนี้คือ skin เนี่ยมันพิเศษยังไงคือต้องบอกไว้เลยนะครับว่ามันเหมือนตัวละครตัวใหม่เลยแต่ว่ามันใช้ความสามารถของ Trapper ได้นั่นเองนะครับผมถามว่ามันเหมือนตัวละครตัวใหม่ยังไงก็คือมันไม่มีแบบเค้าโครงเดิมของ Trapper เลยนะฮะก็คือปกติ Trapper มันจะยืนอย่างนี้ใช่ไหมแต่อันนี้ก็คือแอนิเมชันท่ายืนท่าเปิดตัวอะไรมัน
ใจตัวเอง
เปลี่ยนไว้หมดเลยครับผมคือมันเฟี้ยวมากและที่สำคัญครับ Dead by มาถูกทางตรงที่เขาเปลี่ยนท่า mori ด้วยครับผมคือ skin นี้ไม่ใช่พิเศษแค่แบบท่าแอนิเมชันการเดินการฟันข้ามหน้าต่างแอนิเมชันในการ mori มันเปลี่ยนด้วยครับแล้วก็มันมีคำพูดด้วยมาดูกันดีกว่านะครับว่าท่า mori ของเจ้า Naughty Bear เนี่ยจะเป็นยังไง ดูดิ นี่มันเวลาอะไรกัน Naughty Time คือถ้าเกิดดูตรงนี้เนี่ยภาพมันยังไม่ได้สวยมากครับแต่ถ้าเกิดไปดูในเกมอ่ะผมบอกเลยว่าภาพมันโคตรสวยดูดิท่า mori มันเปลี่ยนด้วยซึ่ง skin นี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,400 กว่าเชลออร่านะครับซึ่งถ้าเกิดตีเป็นเงินบาทจริงๆเนี่ยไม่แพงเลยนะเราไม่ต้องไปสุ่มไม่ต้องไปสุ่มกาชาอะไรหาเพียงแค่250 บาทเท่านั้นครับผมเราก็สามารถครอบครอง skin ใหม่สุดสวยแล้วก็มีท่า mori ใหม่ด้วยมีคำพูดใหม่ๆด้วยนะดูดิมีท่าโวยวาย นี่ท่าแบบตอนรอห้องอ่ะแล้วที่สำคัญครับน้องๆเดี๋ยวผมจะกดให้ดูตอนรอห้องนะมันเปลี่ยนแอนิเมชันตอนที่รอห้องด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดเล่นสร้างเจอกับบอทนะ ดูครับ น้องๆดูครับ เนี่ยดูดิมันเอาเหมือนเป็นใบไม้ใหญ่ๆอ่ะมาปิดหน้าเหมือนแบบกำลังบังไว้อยู่ว่าแบบเอ้ยไม่ให้เซอร์เห็นนะว่าเขาแอบอยู่ตรงนี้อะไรมันจะน่ารักขนาดนั้นวะนะเนี่ยดูมันหันมาทำหน้าบึ้งให้กล้องด้วยแต่จริงๆตอนที่มัน mori อ่ะมันจะยิ้มนะตอนนี้มันอาจจะแบบหน้าบึ้งเพราะว่ามันอาจจะยังไม่ได้ฆ่าใครแต่ว่าพอมันได้ฆ่าคนปุ๊บเนี่ยจากหน้าบึ้งมันจะเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มอันแสนโรคจิตนะครับผม มาดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้า Naughty Bear เนี่ยมันจะโหดแค่ไหนสำหรับเซต perk ที่ผมจะเอาไปนะครับผมจะเอาไปแบบนี้เลยนะครับหนึ่งเลยครับกั้นเครื่องเพราะว่าเจ้าตัว Naughty Bear หรือว่า Trapper เนี่ยมันค่อนข้างที่ต้องใช้สมองในการเล่นอาจจะต้องแบบว่าวางแผนนิดนึงว่าเราจะคุมโซนตรงไหนอะไรยังไงมันทำให้แบบการวางแผนของเราเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็อันที่2ก็คือกระทืบไม้ไวครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างเดินดินกินข้าวแกงเนาะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรากระทืบไม้ไวไปเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยไล่ล่าได้ต่อเนื่องมากยิ่งขึ้น perk ที่3ครับเพลงกล่อมเด็ก perk นี้ก็เอาไว้ถ่วงเครื่องดีมากๆครับเวลาที่เราแขวนเสร็จเรากระทืบเครื่องก็กระทืบเครื่องแรงเนาะลดไป 30% นะครับแล้วก็อันสุดท้ายครับฆาตกรเดินดีกินข้าวแกงหลายๆตัวชอบกันนั่นก็คือ Save the best for last นั่นเองสำหรับ perk นี้ครับถ้าเกิดเราไปตีคนที่ไม่ได้เป็นขาแมงมุมเนี่ยมันทำให้เราเช็ดเลือดไวขึ้นไปเรื่อยๆครับผมซึ่งยิ่งเราเช็ดเลือดไวยิ่งขึ้นทำให้เราไล่ล่าได้ต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นมันก็เหมือนกับว่าเราวิ่งไวมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ add-on เนี่ยผมจะเอาวาง trap ไวไปเลยนะผมจะเอาวาง trap ไวไปทั้ง2อันครับเพราะว่าเพื่อนผมเขาเคยดูถูกผมไว้ไงแบบว่าโอ้เล่น Trapper เอา add-on แดงไปมันก็โหดอยู่แล้วผมจะไม่เอา add-on แดงแต่ผมจะเอา add-on เทาๆโง่ๆไปเลยนะครับอันนี้ก็คือเวลาที่เราวาง trap เนี่ยเราจะวาง trap เร็วขึ้นอีก 30% แล้วก็ add-on สีเขียวอันนี้ครับเครื่องมือรัดแน่นอันนี้ก็จะทำให้เวลาที่เราวาง trap เพิ่มขึ้นอีก 50% นะครับแล้วก็เวลาในการดึงกับดักอะเวลาเขาหลุดออกจากกับดักเนี่ยมันก็ใช้เวลานานขึ้นอีก 25% นั่นเองนะครับเรียกได้ว่า add-on 2อันนี้รวมกันก็คือวาง trap เพิ่มไวขึ้นอีก 80% กันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ขาดไม่ได้ครับเราเอาโมลิไปด้วยเพราะว่ามันเปลี่ยนท่าโมลิใหม่ไงฉะนั้นเนี่ยโมลินี่ก็ต้องเอาไปแน่นอนนะครับโอเคจะเป็นยังไงสำหรับเจ้า Naughty Bear Trapper จะโหดแค่ไหนเดี๋ยวเราไปรอดูกันในเกมเลยดีกว่าครับ Let's go เฮ้ยท่าเปิดตัว โอ้โหท่าเปิดตัวน่ารักมาก ตะโกนด้วย
I wonder who's going to die today?
โอ้โหน่ารักเกิน วางแถบเลยครับผม วางไวมากวางไวมาก เราวางเสร็จแล้วเราก็เดินไวด้วยนะครับ เราเห็นแถบมันขยับด้วยอะตอนที่เราเดินอะ เก็บแถบ เดี๋ยววางตรงตามจุดจุกในบ้านใหญ่นี้ก่อนเนาะ วางเสร็จแล้วก็เดินต่อ จะไม่มีการทรงการโซนแล้วนั้น เดินเก็บแถบไปเรื่อยๆ เราวางไป2อันแล้วนะครับน้องๆวางอีก วางอีกแล้วไปต่ออีก เครื่องนี้ปะ เครื่องนี้เหมือนไม่มีครับ บ้านฟ้าเหรอ บ้านฟ้ามี ฟึบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
คนนี้ไม่ใช่ขาแมงมุมโอเคเก็บ Save the Best ได้ อุ้ยถ้าตีถ้าง้างตีมันเปลี่ยนด้วยนะเนี่ย แต่ถ้าเช็ดเลือดยังเหมือนเดิมฮะ โอเค เอาตรงนั้นมีแถบที่ผมเซตเอาไว้เอ้ยแต่เขาเห็นไงแต่เขาเลี้ยวแต่มันไปไม่ทันแล้วเพื่อน โอ้โหเสร็จไวมากเธอ โอ้โห ปั่นเสร็จไวมากครับ reset กับดักที่ขวาโอเคมีคนมาล้มไม้ปะเนี่ย โอ้ยการหายใจเลยเมื่อกี้ การหายใจเลย มีคน อยู่บนบ้านครับ วางกับดักแล้วก็เดินไวครับขึ้นไปหาเลยใครอยู่บนบ้าน เหมือนได้ยินเสียงวะ โอเคซัดหน้าผมเลยมันรอตันนะดิ มันรอตัน อุ้ยเหยียบแถบตัวเองลืมอ้าวโธ่เจ๊ ไอเราก็วาวุ่นเลย ผมไล่ต่อครับ คนนี้ผมว่าผมน่าจะเก็บ Save the Best ได้อีกทีหนึ่งนะเนี่ย จะทันไหมจะทันหรือเปล่า สวย ไล่ต่อครับตอนนี้ Save the Best เราขั้น3คนนั้นยังไม่มีคนช่วยเลยว่ะ เอา ไม่ช่วยเพื่อนจริงดิ เราเซตไว้หมดแล้วกับดักแถวนี้ เราเซตไว้หมด แล้วครับผม โอเคสวยโอ้โหเดี๋ยวนะ ผมไม่ได้กระทืบเครื่องแล้วเขาปั่นกันยับเลยว่ะ โอเคตรงนี้เป็น เนียฮะ เขาปลดแถบผมด้วยแล้วผมแขวน reset trap ตอนนี้ trap ในมือผมก็มี1อันนะ ได้ยินเสียงได้ยินเสียงได้ยินเสียงหายใจ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเขาเป็นขาแมงมุม โหยลดไป2เลยอะ Save the Best ผม อุตส่าห์กว่าจะเก็บได้แต่ละอัน บอกให้เพื่อนเปล่า โอเค หน้าฟั่มเลยหน้าฟั่มเลย กางแถบไว้ก่อนแล้วอุ้มมาดิ บ้าเอ้ยมันมีไฟฉาย แม่งเอ้ย มันมีไฟฉายโธ่ จะไปไหนจุกเด็กเหรอ โอเคอีกทีปะเนี่ย ไฟฉายอีกทีปะเนี่ย โอเคผมจะได้กระทืบแรงหน่อยฮะ Save the Best โอ้โหปลดแถบเก่งไงพวกนี้ ปลดแถบผมยับเลย เดี๋ยวขอกระทืบแรงหน่อยเหอะเดี๋ยวจะไม่ได้กระทืบเลย เฮ้ยสวยได้ buff วิ่งไว ผมได้ buff วิ่งไวมาครับ นี่ไงเรา โอเคสวย Save the Best ขั้น5แล้วผมส่งงานเพื่อเอา buff วิ่งไว ฟึบ แล้วผมหวดเลย โอเค คนนี้ ผมอยากดูโมลิท่าใหม่ครับ อยากดูโมลิท่าใหม่ครับ แล้วผมซัดเลย ปั่นได้เยอะดิเอาเฮ้ยเฮ้ยมีคนตีนแตก มีคนตีนแตก ขอตีคนนี้ล้มก่อนได้ปะ ขออุ้มคนนี้ก่อนได้ปะเฮ้ยเหยียบแถบตัวเองเจ ไม่เอาเจไม่พลาดอย่างนี้เจ อุ้มเลยครับผมเราจะไม่ตีฮะ อุ้มเลย เดี๋ยวผมไปแขวนตรงนั้นแล้วก็ทืบเครื่องนั้นนะครับอุ้ยผมพลาดเหยียบแถบตัวเองหลายรอบเลยว่ะเจ เฮ้ยมันลุกขึ้นมามีคน support อยู่ดิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิวๆชิวๆตอนนี้รูปเกมเป็นของเราละ กระทืบเครื่องนี้ครับเครื่องนี้ได้เยอะ สวย ขอโมลิหน่อยได้ไหม ขอดูท่าโมลิใหม่หน่อย
Don't stop until they're dead, Naughty Bear.
หูยแทง แล้วถีบ หูยพ่นน้ำลายใส่ด้วย อะไร มันไม่เล่นนะดิได้ไอเนี่ยตัวนี้จุกตึงผมบอกให้ผมมันซ้ำด้วยแต่ผมฟังเสียงไงโทษที ผมฟังเสียง มาดิ มาดิแล้ว save the best for motherfucking last ครับผม วิ่งตามไวมาก ต้องจ่ายไม้ถ้าไม่จ่ายไม้ตายแน่นอน มาดิ ไล่ตามแบบตึงๆไล่ตามแบบตึงๆผมเห็นแล้วไอ้เมื่อกี้เกเบียวครับ ไปไหนครับผมเนี่ยวัยรุ่นเทสดี เฮ้ยถ้าข้ามหน้าต่างเหมือนแปลกๆไปด้วยนะครับน้องๆ เฟี้ยวอยู่นะ เฮ้ยมีคนไปส่งงาน โอเคผมแขวนตรงนี้แล้วผมจะไปดูเครื่องนู้นนะครับไม่แน่เนียคนนั้นเขาอาจจะปั่นเครื่องนั้นซ้ำนะฮะ โอเคขอมาดูหน่อยสิ ปั่นปะ เมื่อกี้มีคนวิ่งอ้อมไปละน่าจะเป็นเนียคนที่เจ็บ กระทืบแรงไง โอเคครับหยิบแท็บมาไว้ในมือสักอันนะฮะ ไปหาน้องนารูโตะเลยมานี่ ฮึบ ฮึบ โดน เช็ดเลือดไวมาก โดดแล้วเราดักหน้าเลย ยิ่งเราตีแล้วเราเช็ดเลือดไวมันเท่ากับว่าอะไรครับน้องๆมันเท่ากับว่าเราไล่ล่าได้ไวขึ้นเนาะ ทืบครับ ตรงนี้เมตรอะไรอ่ะอ๋อเอาที อะไรครับผมสวยอุ้ยไล่ล่ามันมากอ่ะพอเราใช้ Save the Best แบบ ชีวิตมันดีขึ้นมากครับตัวเนี้ย แขวน เครื่องนี้ได้เยอะผมก็ขอ กระทืบแรงๆ ได้ยินเสียงไหมล่ะเธอ คุณไม่คิดว่าผมจะได้ยินเสียงคุณบ้างเหรอครับ เฮ้ยมองหลังตึงเกินมองหลังตึงเกินมองหลังตึงเกิน มันปั่นซะเยอะเลยไง โอเคเหลือคนสุดท้ายครับ เนียคนสุดท้าย งั้นเดี๋ยวผมแขวนคนนี้ เหมือนได้ยินเสียงข้างบนอะ เดี๋ยวผมแขวนคนนี้เลยแล้วกันนะให้เขามาช่วยเราจะได้โมลิไงใช่ไหม เราอุ้มคนนี้แขวนเลยครับเป็นการบีบบังคับให้เนียคนสุดท้ายมาช่วยเนาะ แต่ถ้าไม่ช่วยเขาก็จะเห็นแก่ตัวเกินโอเคช่วยแล้วสวย Save the Best เราเหลือ6ครับแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้คือเราได้เปรียบมากๆได้เปรียบทุกประตู เดี๋ยวผมจะลองวิ่งตัดกลางมานะฮะ เฮ้ยผมลืมบอกอ่ะเนี่ยว่าตานี้ผมปรับ ultra ด้วยนะไม่มีครับเงียบมากเลยอะ ผมขอมากระทืบแรงเครื่องตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไม่มีคนไม่เคยจะมีใครผ่านมาทางนี้ นี่ฉันรออะไรอยู่หรอ เฮ้ยเจอนารูโตะแล้วไอ้นารูโตะไอ้เกเบี้ยวมานี่ ไปไหนเพื่อน บ้านฟ้าเพื่อนใช้ไม้ไปแล้ว เพื่อนใช้ไม้ไปแล้ว เอาเรียบร้อยเสียเชิงเสียเชิงชายเสียเชิงชาย เฮ้ยตรงนู้นมีอะไรอ่ะทำไมระเบิดอ่ะ เอ๊ะขอวิ่งมาดูหน่อยสิ มันเกิดอะไรขึ้นหรอทำไมมันระเบิดอ่ะ สวัสดีครับ กระโดดลงมาเฉย กระโดดลงมาหาเฉย มอบเลย Naughty Bear โอ้โห เฮ้ย skin นี้ผมว่าแบบ มันคุ้มมากนะครับ เอาจริงๆนะ ผมว่ามันคุ้มอ่ะมันสวยอ่ะ แล้วแขวนเลย แล้วเราก็โมลิคนนี้ โมลิโชว์เพื่อนเลยปะล่ะ ตรงนี้เลย เนี่ยให้เพื่อนเห็นชัดๆตรงนี้เลย เพื่อนดูถ้าโมลิใหม่ วางแถบลงไปครับผม
Now, what a naughty bear you
ยิ้ม เจิมแล้วแทงต่อ ชอบตรงที่มันหน้ายิ้มอ่ะ พ่นน้ำลายใส่ โอ้โหโคตรตึง Trapper ตัวนี้จารย์เจ โอ้โห คือคุ้มมากครับกับราคาแค่250 บาทอะวางแท็บเซตวางแท็บไวมาเลย เซตวางแท็บไวแต่ถ้าเดินตอนออกมาจากเกมเนี่ยถ้าเดินยังคงความเป็น Trapper อยู่นะ 38,000 ไม่ได้ส่ง quest อะไรเลยครับจบเกมมาก็ GG นิดนึงครับผมถือว่าเฟี้ยวเดี๋ยวนะเนี่ยคนนี้เขาชักปลั๊กด้วยเหรออ้าว ไปชักปลั๊กใส่ซะแล้วไง ไม่สมกับเป็นตัวละครที่แบบวัยรุ่น taste ดีเขาชอบเล่นกันเลย อะไรกันครับเนี่ย โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าหมี Naughty Bear เป็นไง คือผมรู้สึกชอบมากอ่ะ คือ Dead by มาถูกทางแล้วอ่ะ คือมันควรจะมี skin แบบนี้ออกมาเยอะๆนะฮะแบบเปลี่ยนท่าโมริบ้างอะไรบ้างอ่ะ คือมันทำให้แบบว่าเกมมันดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นเนาะ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าหมี Naughty Bear ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปครับ บ๊ายบายครับผม see you ครับ